โอกาสมาแล้วสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคอนเทนต์หรือคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกม สายทำคลิปไม่ต้องไลฟ์ก็สมัครได้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในสังกัด Online Station กันนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station ท้าไฝว้ โอ้ยช็อตไปเลยดิหนึ่งช็อตไปเลยดินะฮะโอ้ยกลับมาพบกันอีกแล้วคุณผู้ชม และแน่นอนว่าเราอยู่ใน Online Station ท้าไฝว้ Rematch ทุกความพ่ายแพ้จะถูกแก้ไข <laughs> หัวเราะทำไมวะ แต่ในสัปดาห์นี้เออก็คือว่ามันจะพีคกว่าเดิมอีกเพราะว่าคู่เนี้ยที่เราหยิบมาเจอกันอีกครั้งนึงเนี่ยเขาเคยเจอกันมาแล้วอ่ะมันก็ต้องเคยเจอกันมาทุกคู่ป่าวะเออแต่ว่าในคู่นี้คราวก่อนเนี่ยเขาฝากผลงานไว้แบบดีเยี่ยมเพราะว่าเหมือนกับเขาเป็นแบบเหมือนเพื่อนร่วมงานที่บังเอิญมาร่วมเพศกันผิดไม่ใช่ล้อเล่น <laughs> ขอโทษ เขาเป็นแบบกึ่งกึ่งเพื่อนร่วมงานกันด้วยที่ความรู้เนี่ยเทียบได้ว่าสูสีมากและอายุเนี่ยก็เรียกได้ว่าไล่เลี่ยกันมาเลยเออ <laughs> มีการโหอยู่หลังกล้องมีการโหมีการอดครวญอยู่หลังกล้องเดี๋ยวให้เขามาแก้ตัวในช่วงต่อไปงั้นถ้าเกิดอยากรู้ว่าเขาสองคนเป็นใครเออเราไปเจอเลยค่ะในช่วงท้าไฝว้ เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้
โอ๊ย ร้อน ร้อนพี่จ๋า โอ๊ย
อะไรวะ
โดน โดนน้ำมนต์ โดนน้ำมนต์
และอายุเนี่ยเรียกได้ว่าไล่เลี่ยกันมาเลย มีการโหอยู่หลังกล้อง เดี๋ยวให้เขามาแก้ตัว
ขอแก้ข่าวก่อนเลยที่บอกว่าผมอายุไล่เลี่ยกันครับ
ครับผม
ผม อย่างต่ำอีก ยี่สิบ ปีกว่าผมจะอายุ ห้าสิบ ครับ ยังห่างอีกเยอะครับผม
อุ๊ย อุ๊ย งั้นกูแก้อีกทีเลย ยังไม่ถึงแน่นอน ห้าสิบ
อ่าโอเคแล้วเราอยู่กับนิกเกนอาร์แล้วก็พี่ป้อม
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพูดคุยกันหน่อยช่วงนี้เป็นยังไงทำอะไรกันอยู่บ้างคะอาทิตย์นี้ก่อนก็ได้จ้ะ
สวัสดีครับ
ยังคงทำคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลเหมือนเดิมครับ แล้วก็พักหลังเนี่ยโค้ชป้อมเขาชวนไปร่วมงานด้วย เป็นช่วงที่ชีวิตผมไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ครับ
อ่า มันเป็นซึมซึมเศร้าใช่ไหมมันแบบเดี๋ยวจะเป็นซึมเศร้า
ใช่ ๆ
เออๆ
แล้วเนี่ยวันนี้ก็ไม่เข็ดนะ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ก็ยังอยากจะมาอีก คือความเป็นจริงคราวหน้าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากดูคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬา ผมขอนวมคนละคู่ดีกว่า
อ๋อเอามาต่อยกัน
หยอก เอา เอามาหนุนนอนครับผม
อ๋อ
เออ
อะไรวะ
ครับผม
ยังเหมือนเดิมครับ ยังแฮปปี้อยู่ ยังทำเกี่ยวกับฟุตบอลเพียงแต่ว่าไม่ได้ออกไปไหนเลย ซึ่งดูจาก
อืม
บรรยากาศทุกคนแล้วเนี่ย ก็น่าจะอยู่บ้านเหมือนกันหมดนะฮะ พิธีกรของเรานี่ตอนนี้ก็อยู่โซนญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่อยู่ญี่ปุ่นค่ะตอนนี้อยู่ฮารันจูกุ
เออ <laughs>
<laughs> อ่ะก็คือเห็นว่าเหมือนกับทางพี่ นิกเนี่ยก็เหมือนทำคอนเทนต์ใหม่ๆกับพี่ป้อมด้วย ล่าสุดเห็นมีรายการที่แบบคล้ายๆกับท้าไฝว้เลย เป็นรายการอะไรนะ อย่างนั้นตอนนั้นช่วยเล่าหน่อย
ชื่ออะไรนะครับ โค้ชป้อม
อ้าว
<laughs> หยอกหยอก
โอ้
เทพนอกสนามสิจำ
แหม่
เออ
ได้นะก็ก็คือมีผมกับเบลจะมาแข่งเกมทุกสัปดาห์ซึ่งโค้ชป้อมเขาก็ก๊อปรายการนี้ไปนะครับ
เออ
องค์กรเดียวกัน
อา
องค์กรเดียวกัน
อาๆ
คือฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบสกอร์ที่ยิงกันในสนามเนี่ยมันยังมีเรื่องราว
ๆๆครับ อืม อืม
เออ
มากมายเต็มไปหมดก็เลยแบบเป็นเกมสนุกๆมาให้คนดูได้ดูทุกสัปดาห์ก็ฝากด้วยครับผมมาเรามา
อืม ครับ เออ
อา
กันเนี่ยทุกวันอาทิตย์สามโมงเย็นใช่ไหมครับ
รายการอะไรวะ เออ
วันพุธ
วันไหน อ๋อ
ทุก
เออวันพุธ
วันพุธ
วันพุธหนึ่งทุ่มตรง
วันพุธ วันพุธ วันพุธกลางคืนนะครับ
แสดงว่าไม่ตรงเวลาบ้างเป็นบางที
<laughs> มีเลตนิดหน่อย
ครับผม
เออ อ่าโอเค พี่ป้อมช่วงนี้ทำอะไร โอ้ยงานเยอะไหมพี่ ไม่ได้เจอตั้งแต่ตอนถ่ายทัวร์นาเมนต์นู่น
ครับ ช่วงนี้ก็รันคอนเทนต์บนช่องเหมือนเดิมครับ อ่า ยูทูบนะครับ True Sport Network แล้วก็เพจ True Sport แหละครับ ก็มีคอนเทนต์ลงทุกวันแหละครับ ก็มีฟันธงบ้าง มีรายการสดด้วยนะครับ แล้วก็มีอย่างที่คุยกันไปเมื่อกี้อะครับว่าทำรายการกับนิกด้วยนะครับ ก็เป็นเทพนอกสนามนะครับ กับคุณเบลขอบสนามด้วยนะครับ
จ้ะ
ก็เรียกว่ามีรายการแม่แบบมาจากท้าไฝว้นั่นเอง นะฮะ
นี่แก้ข่าวก่อนมีคนบอกว่า เฮ้ย พี่ป้อมก๊อปอะไรกัน ไม่ได้ก๊อปคุณผู้ชม เหมือนเป็นการแบบว่าเป็น
เออ
reference กันไป เพราะว่าแน่นอนเราอยู่ในองค์กรเดียวกันช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
อืม
ก็มีมาคุยพี่ป้อมอยู่เลยว่า เอ้ย เอามามาเราเล่นอะไรกันไงกันดีอะไรอย่างเงี้ยยังคุยกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งทั้งสองคนเนี้ยเราบอกเลยว่าเราเคยพาเขามาเจอกันแล้ว และในคราวก่อนเนี่ยมันมีการแข่งขันที่เรียกได้ว่าเป็นถมดำตัวละครและดูจากเสื้อดูจากบรรยากาศอะไรอย่างงี้
อืม
แล้วก็แบบว่าเออช่วยกันทงช่วยกันทายอะไรอย่างงี้ แล้วก็คว้ากระดิ่งกันไปสนุกสนานมาก แต่ถ้าเกิดยังนึกไม่ออกว่าคราวก่อนมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันก่อนจ้ะ
พี่นิกเอ็นอาร์ พี่ป้อมของเรานั่นเอ
ครับ
งอ่าโอ้ยโอ้โหแฟนคลับเยอะนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ไม้ตะโกนคนเดียวเลยโอ้โหแล้วยุคยุคแบบมีอีริกเซนอยู่ด้วยอ่ะ
อ๋ออะเดเล่อัลลี่อ่ะ
มาพี่นิก
แอชลีย์โค
เอ้ยคนนี้เขาดังจะตาย
ฮาเมสโรดริเกส
โห
เฮ้ย
มาก่อนเอ้ยมาก่อนมาก่อน
ใครครับเนี่ย
อ้าว ชอบตรงนี้
ไลอันกิ๊กเลยกัน
เอ้
โอเค
ยบอกแล้วขวามาก่อนเราขวามาก่อนแล้วจริงครับเอ้ยรู้ป่ะอันนี้รู้อยู่แล้วรู้แต่
โอเค
เฮ้ยเขาให้ทายตัวสีน้ำเงินนะ
อ่ะ
เอา
ทายผิดนะ
เราตัว
ไม่ไม่เพอเจอใหญ่แล้วเขาดำเขาดำอยู่ตัวเดียวเลย
ทุกวิถีทาง
พี่นิกเอ็นอาร์ชนะไป
โอเค
สนุก
โอ้โห สนุกไหม
สนุกมากครับ
สนุกไหม
โอ้
โอ้โห เหมือนดูจริงอ่ะ เหมือนย้อนไปดูจริงอ่ะ
เออ
นะ
ผมก็นึกภาพตาม โอ้ ไม่ค่อยสนุกเท่าไร
ใช้กัน
แพ้วันนั้น วันนั้นแพ้นิกไป
อ๋อแพ้ แพ้
เออ แพ้นิกไปวันนั้น
ไหนบอกความรู้สึกหน่อยดิพี่มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
อย่างที่บอกครับพอมาแข่งพวกนี้นี่กดดันเพราะว่าถ้าเกิดเราแย่เราจะเอาทุกอย่างมาทิ้ง
อืม
<chuckles> แล้วแบบเวลามัน
<chuckles>
อืม
แข่งขันกันแพ้มันเกิดขึ้นได้แต่การแพ้คนอย่างโค้ชป้อมผมว่าต้องพิจารณาตัวเองครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
นิกผมขอโทษไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าผมจะต้องชนะคุณ
เออ แต่ว่าในสัปดาห์นี้ในการแข่งขัน rematch เนี่ยเราเรียกได้ว่าเราต้องกลับมาเจอกันใหม่แล้วเราจะมาบรรลบล้างลบล้างเรื่องราวเก่าๆ ถ้าใครชนะในครั้งนี้เราจะถือว่าเนี่ยเป็น official แล้วว่าคนนั้นแบบเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงซึ่ง
อ๋อครั้งที่แล้วไม่นับใช่ไหม?
ไม่นับไม่นับแล้วเราจะไม่นับแล้ว เออ <laughs> ซึ่งการแข่งขันเนี่ยมายบอกเลยนะว่าวันนี้มันค่อนข้างง่ายมากเดี๋ยวจะลองบอกกติกาให้ฟังละกันกติกามีอยู่ว่าเราก็จะมีตัวเลขให้เลือกทั้งหมด
อา
ยี่สิบ ตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ ถ้าเกิดเลือกเลขไหนมาเนี่ยมันก็จะมีรูปนักฟุตบอลคนนั้นน่ะขึ้นมาให้ตอบว่าคนคนนั้นน่ะคือใครชื่ออะไรโอ้ยง่ายมากไม่ถมดำไม่เบลอหน้าไม่คาตาไม่อะไรเลยง่ายไหม
มา
เห็น
ง่
ง่ายไหม
กันชัด ๆ เรียกว่าเห็นกันชัด
าย ๆ ๆ ๆดีๆ
ๆเออ
โอ้ แต่ว่านักฟุตบอลคนนั้นจะถูกย้อนวัยรูปรูปนั้นคือนักฟุตบอลในอายุตอนวัยเด็ก
เออ อืม
ไม่เคยง่าย <chuckles>
เออมีอะไรปกติบ้างไหมเนี่ย ฮะ ทีมงาน Online Station เนี่ย ผมถามจริง ๆ อะ
หนูไงหนูไง
เออ อ๋อปกติ
หนูไง <laughs> ไม่รู้ว่าอะไร <laughs> มีเวลาตอบห้าวินาทีตอบถูกได้คะแนนตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนแต่ถ้าสมมติว่าจนถึงข้อสุดท้ายแล้วคะแนนดันเสมอกันเราก็จะมีข้อตัดสินให้โดยที่ข้อตัดสินปุ๊บรูปขึ้นปุ๊บใครนึกออกให้ตอบก่อนเลยคนที่ตอบก่อนก็คือชนะไป
เออ
คิดว่าได้ไหมวันเนี้ย
สำหรับผมอาจจะยาก ผมมีปัญหาเรื่องการดูใบหน้าคนครับ ไม่เชื่อถามโคชตุ้มดูก็ได้ครับเนี่ยครับ
เออ
ป้อมป้อมป้อม
ครับ
อ้าวลืมแล้วเนี่ย
ครับ วันนี้เมืองทองยูไนเต็ด อ้าว อะไรครับเออ
ไม่ใช่ๆ อาแต่ถ้าเกิดคู่แข่งเป็นโคชป้อม
<laughs> อ่ะเดี๋ยว
ผมว่า ผมก็ผมชนะได้นะครับ
เออนี่ไงให้เข้าช่วงขิงเข้าเลยเนี่ยเข้าช่วงขิงเลยอ่ะให้
อา แล้วมา
คือ
ขิงหน่อยให้ขิงหน่อย
ครั้งก่อนทุกคนเห็นแล้วครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร จะมาท้าผมแข่งอะไรอีก
มันจบไปแล้วไงอืม
ใช่ ทำไมไม่จำ ทำไมไม่เข็ดอีก แล้วคนก็หาว่าผมรังแกผู้สูงอายุ
เอ้ย
คือแบบ
เออ เดี๋ยวกูรับเบี้ยแป๊บหนึ่ง <laughs>
แรงจังพี่ป้อมว่าไปพี่อย่าไปยอม
จะบอกว่าการที่ผมแบบอาจจะต้องแบบยอมแพ้เนี่ย คุณ คุณไม่คิดเหรอว่าบางทีผมทำคอนเทนต์นะ อา ใช่ไหม ผมอยู่ในจุดที่ เฮ้ย ผมไม่สามารถที่จะไปแบบก้าวล่วงได้หรือเปล่า แต่วันเนี้ยผมบอกเลยว่าเต็มที่
เขาลวง
ผมบอกเลยวันเนี้ย นิก คุณจะต้อง จะต้อง จะต้อง แพ้ แพ้ผมแน่นอน
เล่นเสียง
อะไรวะมุกเสียงมุกบีบเสียง
เออ ๆ ๆ ๆ
เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับผม
อีกแล้ว ยังไม่จบยังไม่จบ
ฝากเพจและช่อง nr ด้วยครับ ตอนต้นลืมพูดชื่อช่องตัวเองครับ
เออ พูดให้แต่รายการคนอื่น
จริงโอเคประมาณนี้คุณผู้ชมไม่รู้ว่าเท่านี้อีวินก็จะตัดต่อไหวหรือเปล่าอันนี้คือเราถ่ายกันมาครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> มาถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่ม
เออ
rematch กันเลยซึ่งคราวที่แล้วพี่ป้อมแพ้ไปวันนี้เราจะให้ป้อมเป็นคนเลือกเลขก่อนทั้งหมดหนึ่งถึงยี่สิบพี่ป้อมเลือกเลข
อา อืม อา ไม่มีซ้อค้อมเหรอ?
มีเนี่ยซอกคอม
ข้อซ้อมไม่ ไม่ช่วยกูไปทางเคิ้มอีกเออ
อันนี้นี่ นี่คอซอกคอด้วยมึงไม่แก้กูเหมือนกัน
นะครับ ครับผม เออ ซ้อคอเออ
หมด
อะ ผมต้องเลือกหมายเลขนะ เบอร์ประจำผมเลยนะครับ หมายเลขเริ่มต้นเลยที่ผมต้องเลือกเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย
เออ
พ่อผมเนี่ยเขาเป็น เป็นนักกีฬาครับ แล้วก็เขาจะชอบแบบ อะไรอะ ฟังก่อนสิ ไม่ ฟังอ๋อเออเหี้ยแดกนมแล้ว
เนี่ย กินขนมดูทรงน่าจะยาว
น่าจะยาว
หมายเลข สิบหมายเลข สิบสี่ ครับหมายเลข
เอ้า
สิบสี่ ครับ
มาแล้วเหรอ
หมายเลขสิบสี่
หมาย
ครับ หนึ่งสี่
หมายเลขสิบสี่โอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้โฮ Mesut Ozil ครับ
เฮ้ย
ถูกต้อง เขาคือใครนะ เขาคือใครนะ เขาอยู่ทีมไหนนะ
เขาคือเคยเป็นซูเปอร์สตาร์ของอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ทีมชาติเยอรมันนะครับ ตอนนี้ย้ายออกไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในใจของแฟนอาร์เซนอลอีกหลาย หลายคน แน
เอ
คือ
่
อและข้อนี้พี่ป้อมได้ไปก่อนเป็นหนึ่งคะแนนไปที่พี่นิก
เออ
อ่า ผมเอาเบอร์ หนึ่ง ครับ
ได้เลยถ้าพร้อมแล้วพี่นิกสามสองหนึ่ง
เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ใครอะ Rashford เหรอ?
ไม่ใช่หมดเวลา
Lingard เปล่า?
ใช่ถูกต้องเจสซี่ลินการ์ด
โอ้ บิน บิน <chuckles> เรียบร้อย
เออ
จริงเหรอแล้วเมื่อกี้แบบเด็กมากอ่ะคือจริงๆคือเด็กไป
มาก เด็กมาก มาก เด็กแบบใครก็ได้เลยอะ
พอเวลาตอบผิดไม่กล้าโชว์ความรู้ที่เหลือเลยครับ <laughs>
ว่าเขาเป็นใคร อะไรยังไง ใช่ไหม?
โอเคแต่ว่าข้อนี้พี่นิกก็ไม่ได้คะแนนนะกลับมาที่พี่ป้อม
หมายเลขต่อไปของผมเนี่ย ถ้าลักษณะที่ผมจะเลือกจาก สิบสี่ แล้วเนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ยผมจะเลือกหมายเลข หก ครับ
อ๋อโอเค
อา อา ไม่ต้องลุกลี้ลุกลน
ค่อยชั่ว
ไม่ต้องลุกลี้ลุกลน
ค่อยยังชั่ว ค่อยชั่ว <laughs>
หมาย
รายการกูส่งชั่วโมงมั้ง
หมายเลข หก ครับ
หมายเลขหกถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้
เอ่อ กาก้าครับ
ถูกต้อง
อืม
หน้าเหมือนเดิมเลยหน้าเหมือนเดิมเลย
หน้าเหมือนเดิมหน้าเหมือนเดิม หน้าเหมือนเดิม คือผมเนี่ย Ozil กับกาก้าเนี่ยหน้าเหมือนเดิมเลยตอนเด็กอันนี้เป็นความโชคดีครับผม
อืม หรือชื่อเต็มคือริคาโดกาก้าใช่ไหมฮะ
ถ้าอยู่ประเทศไทยก็จะเรียกว่าผีกาก้า
แต่ถ้าเป็นนักร้องก็ชื่อเลดี้
อา กาก้า
กาก้า
ผม เออ คนนี้ โอ้โฮ ทีมชาติบราซิลนะครับ เก่งมาก เก่งมากในยุคนี้ ตอนนี้เลิกเล่นไปแล้วครับ แขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับแต่หน้าตาหล่อเหลาเอาการทีเดียว
อืม
รอรอเลยรอเลย
หล่อมากหล่อมาก หล่อมาก คนนี้หล่อมาก
คือ คือผมกำลังจะโวยวาย ใครเอารูปผมตอนเด็กมาขึ้นเมื่อกี้ครับ
เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับพูดถึง <laughs>
ครับผม
และข้อนี้พี่ป้อมก็ได้ไปเป็นสองคะแน น
Oh my god
ค่อนข้างแฮร์รี่เคน
เอาแล้วพี่นิกเย้กลับมาที่พี่นิก
ผมต้องเลือกเบอร์ให้มันพลิกแพลงแล้ว เพราะดูเหมือนการเลือกโจทย์ก็จะสำคัญ เอาเบอร์สอง
อืม
ครับ
อืมมันพลิกตรงพลิกตรงไหนวะ
ตรงไหนวะพลิกแพลง เออ
หมายเลขสองไม่รู้จักด้วยแหละคนเนี้ย
อุ๊ย
ไม่รู้จักหรือไม่รู้จัก
กูรู้จักกู
อ๋อ
ชัดเลยชัด
ก็เห็นบอกไม่รู้จัก ก็นึกว่า อ๋อ ไม่รู้จัก ไอ้เหี้ย
ถ้าพร้อมแล้วพี่นิกสามสองหนึ่ง
Pogba
ถูกต้อง
โอ้โฮ
นี่ถ้าเขาทำผมแบบนี้ตั้งแต่เด็กนี่จะเฟี้ยวมาก
ตอนเด็กอะ
โอ้โฮ น่าจะกัดหนังศีรษะไปเยอะเลยครับ ถ้าทำแต่เด็ก เออ นะครับ
Paul Pogba
อา
เป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของแมนยูครับ
อืม ช่วงนี้อาจจะดร็อป
นะครับ
ๆ บ้างนะครับ แต่ถ้าพอป๊อกเก้าเนี่ยกินรอบวง เออ
ใช่ครับผมอาถ้าเด้งด้วยนี่
อย่างงี้ดีกว่า
อะไรครับเนี่ย โอ้ ครบเลย นะครับ
มา
โอเคและป็อกบาทำให้พี่นิกได้ไปเป็นหนึ่งคะแนนกลับมาที่พี่ป้อม
ผมเลือกหมายเลข สิบแปด
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เควิน เดอบรอยน์
ไม่ใช่
เอ่อ ฟานเดอเบค
ไม่ใช่
เออ ใครวะ
หมดเวลา
ไอ้นิก ไอ้นิก
ใครอะ
อา
เขาชื่อว่าโทนี่โคลส
อ๋อ
ๆโอ้โฮ
เออ พอเฉลยแล้วมันก็อ๋อเหมือนกันนะหน้าตา
โอ้ มึงเที่ยวทะเลบ่อยนะเนี่ย หน้ามึงเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ
โอเค และข้อนี้พี่ป้อมก็ไม่ได้คะแนนนะ กลับไปที่พี่นิก
อืม
ขอเลือกเบอร์ สาม ครับ
มาหมายเลขสามถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
อ๋อ โรบิน ฟานเพอร์ซี่
ถูกต้อ
โอ้โฮ
ง
ยุคนี้ไม่มีใครเหมือนครับ
โอ้โฮ นี่ ตัวนี้ผมพร้อมที่จะเล่าเรื่องของเขาให้ทุกคนได้ฟัง
หน้าเหมือน
เอาว่ามา
เขาย้ายจากอาร์เซนอลแล้วก็ไปแมนยู
ผ่าที่ใจกู <chuckles>
ไปประสบความสำเร็จ คือโค้ชป้อมเป็นแฟนอาร์เซนอลไง
เออ
อ่า
เซ็งเลยวันที่เขาย้าย
ๆ ๆ ๆ ๆ
เพราะนี่คือตอนนั้นคือ หนึ่ง ในตัวที่เก่งที่สุดของอาร์เซนอล แล้วพอย้ายไปแมนยูเนี่ยได้แชมป์
ใช่
แล้วมันมีซีนหนึ่งที่แบบนักเตะอาร์เซนอลต้องแบบยืนปรบมือให้กับเขาในที่แบบใส่เสื้อแมนยู
อืม อืม ที่เป็นแชมป์อาผมเสริมนิดหนึ่ง
นะ
ถ้าเปิดหน้ามาเมื่อกี้ผมเลือกได้ Robin van Persie นะ ผมจะบอก ใครอะครับ ผมไม่รู้จัก
เฮ้ย
เฮ้ย
โหดว่ะ
การไปแมนยูอะ มัน มันรู้สึกว่าจะทำร้ายจิตใจ ต่อให้ไม่ ช ผมไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลก็ตามแต่แบบ
เฮ้ยไม่ร้องไม่ร้อง
มันหนามยอกอกนะ
แต่ลิเวอร์
<laughs> ว่าแล้ว
<chuckles> <laughs>
โอเคและโรบินฟานเพอร์ซี่ทำให้พี่นิกได้ไปเป็นสองคะแนนกับพี่ป้อมเออ
ฟานเพอร์ซี่ เอ่อ สิบเก้า เก้า สิบเก้า
ได้อุ๊บอุ๊บ I did it again
อ้าว Britney
เต้นไม่เราเต้นกันทำไมไม่เต้นกัน
เอออา เขาเห็นมึงเต้น เออ อา
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เฮ้ย Beckham
ถูกต้อง
แล้วมึงไว้รากไทรทำไม โอ้โฮ สมัยเด็กเนี่ย มึงไว้รากไทรทำไม Beckham เป็นคนที่เท่มากๆชอบ
หล่อจริงๆ คนอะไรก็ไม่รู้
เป็นสามีแห่งโลก
ชอบมาก ๆ ผมยังชอบ
ต่อให้จะมีลูกมีเมียมีลูกสามแล้วเขาก็ยังคงเป็นสามีแห่งโลก
แล้วแม่งยิ่งแก่ยิ่งเท่
เหมือนพี่เลย
กูอะ เออ กูอะ เออ
อ่ะกำลังหากำลังจะส่ง
<laughs>
และแบล็คแฮมทำให้พี่ปอมได้เป็นสามคะแนน
โอ้
กลับไปที่พี่นิก
ผมไปปาดโค้ชป้อมดีกว่า เบอร์ สิบสอง ครับ
<laughs> โอ้โฮ
ได้เลยเบอร์สิบสองถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ของคุณนี่
อุ๊ย เอ๊ย ไม่ใช่โอเลกุนนาร์
เฮ้ยใครวะ
โซลชา
เฮ้ย ไม่
หมดเวลา
เดี๋ยวนะ ๆ โอ้โฮ แม่งหน้าแบบนี้ มึงเป็นใครก็ได้เลยว่ะ
หนอนโมเฉลยไหม
อา
บาสเตียนชวายสไตเกอร์
โอ้โฮ โอ้ สะพาย Sniper ไปไหนวะ
ชื่อยาว ชื่อยาว
เออ
หน้าไม่เหมือนเดิมเลยไม่เหมือนเดิมไม่มีความเหมือนเดิมเลย
ไม่เหมือนเลย
ใช่ครับ
ข้อนี้พี่นิกก็ไม่ได้คะแนนนะ
อา
กับพี่ปอม
หมายเลข สิบ ครับ ซึบาสะ เออ
ได้
เบอร์ สิบ
ถ้าพร้อมแล้วหมายเลขสิบสามสองหนึ่ง
เอ่อ เอ่อ รุด กุลลิตเหรอ?
หมดผิดแล้วก็หมดเวลา
ไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้ ไอ้ คอสต้า ดิเอโก้ คอสต้า
ถูกต้อง
โอ้ ย โอ้ย
ดิโก้ คอสต้า นี่เขาจะชอบโดนแซวเรื่องแบบว่าความหน้าแก่
อืม อืม
เดียโก้คอสตาก็ทำให้พี่ป้อมไม่ได้คะแนนนะ
โอ้โฮ เออ โอ้โฮ ยาก ๆ ๆ
กลับมาที่พี่นิก
ไม่กล้าไปปาดแล้ว เอาเบอร์ ห้า แล้วกันครับ
<laughs> เซฟ ๆ ไปเลขตัวเดียวเลยนะ
โอเค
<laughs>
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ฮะ เออ เออ ก็ไม่รู้ <laughs>
หมดเวลา
เออ
เฮ้ย
อิบราฮิโมวิช
ถูกต้อง
โอ้ โค้ชป้อมรู้ได้ไงวะเนี่ย <laughs>
เฮ้ย หน้า หน้ามันมา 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 เออ
โอเคข้อนี้พี่นิกไม่ได้คะแนนนะกลับมาที่พี่ป้อม
หมายเลข สิบเอ็ด ครับ
หมายเลขสิบเอ็ดโอ้ยรู้จักอีกแล้ว
มิซากิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
รู้จักอีกแล้วรู้จักอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย เซ็ตผมก่อน <laughs> ตอบได้แน่
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้โฮ เวย์น รูนี่ย์ ครับ <laughs>
ถูกต้อง
สักเต็มหน้าเลยมึง <laughs> เออ หน้ามันไม่เปลี่ยนเลยอะ เวย์น รูนี่ย์ อะ น่ารัก เออ และไอ้นี่แสบด้วยยิงน่อนไอ้ห่า ตอนอยู่เอเวอร์ตัน เด็ก เด็กน้อยแม่ง
เฮ้ย
ใช่ ๆดังเพราะยิงอาร์เซนอล
แสบ
ตอนนี้
นั่นแหละ เออครับผม
โอเคเวรูนี่ก็ทำให้ป้อมได้ไปเป็นสี่คะแนนพี่นี้ต้องตามแล้วนะพี่ต้องตามแล้วนะ
ต้องเอาหมายเลข เจ็ด ครับ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เออ สตีเฟน เจอราร์ด รูปนี้จำได้
โอ้โฮ
ถูกต้อง
นิก ถ้ามึงตอบผิดรูปนี้ นี่เรียบร้อยจริงแล้วนะ <laughs>
<laughs> แต่รูปเมื่อกี้มันดังเพราะว่าเนี่ย เจอราร์ดเขาเป็นตำนานลิเวอร์พูลไง
อ๋อ
แต่ว่ารูปเมื่อกี้ตอนเด็กเขาใส่เสื้อของทีมคู่แข่งร่วมเมือง
อา ๆ อืม
อ๋
อ
ทีมเอฟเวอร์ตัน
ื ม
อและข้อนี้พี่นิกก็ได้ไปเป็นสามคะแนนตามมาติดว่าก่อนที่พี่
นะ
หมายเลข
ป้อม
หมายเลข เก้า ไปยัง?
ยัง
อา หมายเลข เก้า ดีกว่า
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เฮ้ย ใครอะ
หนึ่งทั้ง
เอ่อ Pavel Nedved เหรอ?
จะ ไม่ใช่หมดเวลาจัสตินบีเบอร์
อ๋อ นะโม นี่ไง นะโม
น้องนโมน้องนโมน้องนโมอีกแล้ว
ใครก็ได้ ใครเนี่ย
เฉลย
อืม ยอม ๆ ๆ ๆ
เฟอร์นันโดตอเรสค่ะ
อุ๊ย
โอ้
โอ้โฮ นี่ไม่รู้เลยอะ <chuckles> ไม่มีเขาเลยอะ ยอดเยี่ยมครับ
และ
ยอดเยี่ยม
โรนัลดินโญ่
ข้อนี้ พี่ป้อมก็ไม่ได้คะแนนนะกลับมาที่พี่นิก
อา เอาเบอร์ ยี่สิบ ครับผม
มาเลยเบอร์ยี่สิบถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เออ
เฮ้ย Gareth Bale
ถูกต้อง
โอ้โฮ หน้ามึงไม่เปลี่ยนเลยว่ะ Gareth Bale
Gareth Bale
โอ้โฮ แม่งแม่งมีแค่เครากับผมที่ยาว
และข้อนี้พี่นิกได้ไปเป็นสี่คะแนนเสมอกันอยู่กับพี่ป้อมโอ้โหเสมอกันแล้วเสมอกันแล้ว
เหลือเบอร์อะไรบ้างครับ?
เหลือเบอร์สี่แปดสิบสามสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบห้า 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 สิบห้า
โอเคเบอร์สิบห้าถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง อุ้ย
เอ่อ โทมัส มุลเลอร์ครับ
ถูกต้องหน้าเหมือนเดิมหน้าเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนมาก
หน้าเหมือนเดิม แล้วผมไปเหลือบไปเห็นโลโก้เสื้อ
ใส่เสื้อด้วย
เสื้อบาเยิร์นเมื่อกี้ แล้วพอเสื้อบาเยิร์นปุ๊บ
อ๋อ
เออ ใช่เลย ๆ นะ แล้วพอ พอนึกหน้ามุลเลอร์ออก เออ แล้วมามองตอนเด็กใช่เลย
โอเคพี่ป้อมได้ไปเป็นห้าคะแนนยังตามทันพี่นิก
ตะกี้เหลือเลขแปด เอาเลข แปด ครับ
เลขแปดโอเคหมายเลขแปดถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เฮ้ย เตเวซ เมสซี่ มาราโดน่า อ่า ดิบาล่า
ไม่ใช่
<chuckles>
หมดเวลา
ผมรู้
ใครอะ เฮ้ย อ ใครครับ?
ซาเมียร์ นัสรี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย ใครวะ
หลุยส์ซัวเรส
นักเตะลิเวอร์พูลอีกแล้ว ตอบไม่ได้ <laughs>
โอ้โฮมันยาก
ไม่เป็นไรแต่ว่าข้อนี้พี่นิกก็ยังไม่ได้คะแนนนะ
เออ ครับผม
กลับไปที่พี่ป้อม
เอา สิบสาม
เบอร์สิบสามถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้ ใครวะ <laughs>
<laughs> ใครวะ
โอ้ ใครวะ
หมดเวลาโอเคเฉลยลีโอเนลเมสซี่
อุ๊ย โอ้ ตัวท็อปด้วยกู
<laughs>
โอ๊ย ผมเข้าใจว่าถ้าทีมงานเลือกรูปที่อาจจะ ถ้าโตกว่านี้มาอาจจะรู้ได้เลยไง
เออเพราะหน้าเขาแบบออกคมเออและข้อนี้พี่ป้อมไม่ได้คะแนนนะ
ใช่ไหมอันนี้ก็เลยแอบยากเออ
<laughs> กลับมาที่พี่นิก
เอา สิบเจ็ด ครับ
หมายเลขสิบเจ็ดถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
<laughs>
เฮ้ย รู้เหรอ ผม ผมนึกไม่ออกเลยอะ
หมดเวลาโอ้โห
ผมไม่รู้
แจ็ค วิลเชียร์ครับ
ถูกต้อง
อ๋อ เออว่ะ
<laughs> หน้าไม่เปลี่ยนเลย แจ็ค วิลเชียร์
เออ ใช่
ตอนนี้ซ้อมกับอาร์เซนอลอยู่ แต่ว่าไม่ได้เซ็นสัญญา อืม แจ็ควิลเชียร์
เก่งมากแต่เจ็บบ่อย
โอเคข้อนี้พี่นิกไม่ได้คะแนนนะ
อา
และข้อต่อไปถ้าพี่ป้อมตอบถูกพี่ป้อมชนะเลย
อืม
เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้
เบอร์ สี่ เบอร์ สี่ เบอร์ สี่
อ๋อเบอร์สี่เบอร์สี่
สี่ โอเค
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งขาวมาก
เออ เดี๋ยว ๆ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  โอ้โฮ
หมดเวลา
มัน เดี๋ยว ๆ มัน มันยิ้มพิมพ์ใจแบบเนี้ย มัน โอ๊ย ผมอึดอัดอะ เฉลยเหอะ ผม
<laughs> เฉลยคืออลันเชียเลอร์
เออ เนี่ย เนี่ย อลัน เชียเรอร์
โอเคและข้อนี้พี่ป้อมก็ไม่ได้คะแนนนะนั่นหมายความว่าถ้าข้อนี้พี่นิกตอบถูกเราจะไปตัดสินกันในข้อสุดท้าย
อืม เออ
หมายเลขที่เลือกคือหมายเลขสิบหกข้อสุดท้ายเนาะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ใครครับเนี่ย ครับ
<laughs>
ยอนเส้น Ryan Giggs ผมไม่รู้
หมดเวลา
ผมไม่รู้
เฮ้ย ผมรู้ ผมรู้ เซร์คิโอ รามอส
ถูกต้อง
เฮ้ย เก่งว่ะ สายตาใช่ไหม
เออ สายตา สายตา
โอเคคุณผู้ชมและการ rematch ครั้งนี้บอกได้เลยว่าพี่ป้อมชนะไป
โอ้เฮ้ย
เก่งมากเก่งมาก
แต่เกมมันยากเกมมันยากจริง เกมมันยากจริง
ยากแต่สนุกครับ
อื้อฮือ
แต่ว่ายังเหลือข้อตัดสินให้เล่นกันขำๆแล้วกันเล่นขำๆแล้วกันถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อา มาๆ ๆ ๆ
ใครครับเนี่ย
เอ่อเอ็มบัปเป้เหรอ?
ไม่ใช่
โอ้โฮ น่าจะต้องแบบรุ่นเนี้ยเขาอยู่ในยุค แปดศูนย์ แน่นอน
เอ
นะครับเด็กคนนี้
อดูจากบรรยากาศบรรยากาศ
อ่าเด็กคนนี้อยู่ในยุค แปดศูนย์ แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงยุค เก้าศูนย์ เขาน่าจะยังไม่โด่งดัง น่าจะโด่งดังในยุค สองพัน ต้น
ไปเก่งเสียแล้ว
อ๋อ
ไปเก่งเสียแล้ว
เก่ง มันเก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินใคร
ใครครับ เอ่อ ผมถาม ผมย้อนถามดีกว่าใครครับ เออ โอ้ ยากเหลือเกิน
เอาเฉลยนะฮะเธียรี่อองลีค่ะ
เออ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
นี่ตำนานอาร์เซนอล <laughs>
ตำนานกูเลยเนี่ย เบอร์ สิบสี่ ที่ผมเลือกทุกครั้งเนี่ยมาจากคนนี้แหละครับ
โอเควันนี้สนุกสนานมากแต่ขอย้ำอีกหนึ่งทีนะพี่ป้อมชนะไป
อืม เย้
อ่ะมาคุยกันหน่อยเป็นยังไงบ้างวันนี้พี่นิก
ครับผม ก็ผมว่าเกมมันก็พอเข้าใจได้แหละว่าแบบข้อไหนมันไม่ได้ ก็คืออาจจะไม่ได้จริง ๆ แล้วก็
เออๆ
อาจจะเป็นความที่ไม่ถนัดด้วยครับ เรื่องจดจำใบหน้าคน แต่สนุกครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าโค้ชป้อม อุ๊ย ไม่ชมดีกว่า ตอนแรกจะบอกว่าเขาเก่ง แต่ตั้งแต่ได้แชมป์เนี่ยดูทำนงทำหน้าแบบ หยอกครับหยอก โอ้โฮ โค้ชป้อมเก่งนะครับผม
เออ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณทีมงานมาก เตรียมมาน่าจะ รีเสิร์ช ข้อมูลกันแบบว่าหนักพอสมควรเลยครับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้แชมป์พูดอะไรหน่อย
เอ่อ ก็วันนี้อะครับ
เฮ้ย
พูดถึงแล้วผมต้องให้เครดิตทีมงานนะ ที่ ที่อย่างที่นิกบอกว่า เอ่อ ทำข้อมูลมาดีนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้ดูฟุตบอลอะไรเท่าไร แต่แต่
เป็นไรทำไมต้องทำเสียงหล่อเป็นไร
เออเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เป็นไร
โอ้โฮให้กูพูด
เป็นไร
เป็นไรอ่ะ
ให้โอ้โฮ แต่ทำโจทย์ออกมาได้ โอ้โฮ แม่งเล่นเสียแย่เหมือนกันนะ
ให้เครดิตน้องนายน้องฝึกงานนี่น้องฝึกงานเป็นคนทำโจทย์เลยนะครั้งนี้
อา อ๋อ
คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องนายได้แล้วก็มีช่วยๆกันทำมีน้องพีน้องปออะไรเงี้ยช่วยๆกันทำ
อืม ครับ
เออแต่ว่าเนี่ยอันนี้แบบให้เครดิตของน้องนายเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้พี่นิกฝากช่องทางการติดตามหน่อยจ้าว่าไปติดตามทางไหนได้บ้างหรือว่าทำอะไรอยู่บ้างช่วงนี้
ครับ
อ๋อครับผมก็ฝาก nrsportsradio นะครับผมชื่อช่องใน YouTube ชื่อเพจ ไอ จี Twitter TikTok สมัครไว้ทุกช่องทางครับ พิมพ์ตรงไหนก็ขึ้นฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีรายการ
อืม
Live Score นะครับผมที่อาทำกับ
อืม
True Sport Network นะครับผมอ่า
อืม
Liverpool Man U Chelsea แล้วก็ Arsenal ถ้าเกิดลงสนามเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีรายการไลฟ์สดแยกแต่ละช่องของ
ฮะ
nr ของผมเนี่ยก็จะเป็น Liverpool นะครับ เวลา Liverpool ลงเตะก็จะเหมือนแบบมานำทัพให้ทุกคนมาเชียร์บอลร่วม อ่าร่วมกัน รายการนี้อาจจะเป็นเพื่อนดูบอลเป็นเพื่อนกับทุกคนนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง
อืม
อืม
รายการก็เทพนอกสนามเนี่ยแหละครับผมทางช่อง True Sport Network นะครับ
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิกด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ป้อมด้วยขอบคุณพี่ป้อมด้วยขอบคุณพี่
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ป้อมด้วย นะคะขอบคุณ วันนี้พี่ป้อมก็ได้รับชัยชนะไป แต่สัปดาห์หน้าคู่ไหนจะกลับมา rematch สามารถติดตามได้ทาง Online Station นะคะ อย่าลืมนะฮะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าเกิดว่าแคร์ก็ Subscribe นะคะ วันนี้หมดเวลาของเราทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็ลาไปก่อนสำหรับวันนี้
เออ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ไม่
แม่ผมทำได้แล้วแม่ แม่
อะไรวะเนี่ย